เดินตุ้มตับตุ้มตับ เท่าแก่มันอ้วนเหลือเกิน ฮะเท่าแก่น้อย bye bye ก่อน bye bye อ้วนตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ อยู่บ้านรามเคยปลูกอยู่ ไม่รู้ชื่อดอกอะไร เขาเป็นลูกด้วย ดอกอะไรเอ่ย
บายลูก มามาเนี่ยมาถ่ายชุดนี้กับน้อง
อ่าขึ้นเอง
ทำไมมือเป็น
เก่งด้วยไม่ยอมให้จับ มาเก่งด้วยไม่ยอมให้จับ
อุ้ย
โอ้โอ้โอ้ <laughs> เก่งอีกไม่ยอมให้จับ
นั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อน
กอดอก กอดอกปล่อยลงมาดื้อ
ไม่ไหวตินครึ่งทางยังไม่รอดเลยพ่อ ตินครึ่งทางแล้วมือตินก็ยอมแพ้ มีผ้าไหม มีผ้าอะไรแบบให้แบบจับได้ไหมเก็บ เออ เออมันไม่ขาดจริง ไม่ได้
นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง
มองไม่ติดต่อ
นั่งลง
นั่งลง
น้ำลายยืดเลยอะ
นั่งลงลูก กระโดดไปกระโดดไปลงไปเลยกระโดด
อืด อืด
ลงมา
รถมารับกลับที่พัก
ช้างช้างตัวใหญ่เป็นเป็นนะเป็นเป็นช้างช้าง ตัวอะไรลูกนี่นี่ช้างน้อยช้างน้อย ช้างน้อยเห็นไหมร้องไงช้างร้องไง เอ้ยเอ้ยเร็ววัวร้องไง
โหตัดนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะ
โอ้ใช่ เฮ้ยมันช้างตัวใหญ่ไม่พ่อเห็นตรงหาง
รถมารับกลับที่พัก กระรอกช้าง เสียมาแล้ว เสียมาแล้ว เดินตูดบิดตูดบิดตูดเบี้ยวเลยวะ เดินตูดบิดตูดเบี้ยวเลย
เล่นในห้องไหม